ขึ้นสไลด์ครับขึ้นสไลด์ก่อนดีครับ15 วินาที หมดเวลาหยุดยิงลุกขึ้นยืน ยกเว้นช่องที่8คอย ต่อเลยครับ ลุกขึ้นยืนครับเก็บปืนใส่ซองลุกขึ้นยืนเก็บปืนใส่ซอง แนวยิงปรับแนว แนวยิงตรวจอาวุธ แนวยิงพร้อม แนวยิง5นัดกึ่งบรรจุ ต่อไปเป็นการยิงบันทึกผลในขั้นตอนที่3เคลื่อนที่จากระยะ25หลาไปยิงที่ระยะ20หลาหลังที่กระบัง ด้วยมือถนัด5นัด ต่อเนื่องด้วยมือไม่ถนัดอีก5นัดรวมเป็น10นัดเวลา30วินาทีจะบอกเตือนให้เมื่อผ่านไป15วินาที แนวยิงทั้งหมดพร้อม เตรียมตัว ระวัง15 วินาที หมดเวลาหยุดยิง ใครยิงเสร็จแล้วถอยหลังออกมาเก็บปืนใส่ซอง เก็บปืนใส่ซอง คอยช่องสอง แนวยิงปลอดภัยแนวยิงเก็บอุปกรณ์ แนวยิงปรับแนว ปรับแนวครับแนวยิงตรวจอาวุธ เสร็จแล้วเก็บปืนแต่ซองให้เรียบร้อยครับ โอเค แนวยิงเก็บปืนใส่ซองเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะเพิ่ง เก็บปืนก่อน เดี๋ยวเพิ่งทำอะไรครับแนวยิงมือไขว้หลังครับ ผู้ยิงมือไขว้หลังครับ ซ่อมเป้าช่อง4แนวยิงพร้อม แนวยิง10 นัดบรรจุ ขออภัยกึ่งบรรจุ ต่อไปเป็นการยิงบันทึกผลในขั้นตอนที่4ขั้นตอนสุดท้าย ยิงประกอบการเคลื่อนที่5 นัดต่อเนื่องด้วยคุกเข่าสูง หลังถังอีก5 นัดรวมเป็น10 นัด เวลา15 วินาที ให้สัญญาณนกหวีดเป่าปี๊บนะครับเคลื่อนที่ไปถึงเส้นสีแดงด้านหน้าชักปืนมาจากซองขึ้นสไลด์เดินยิงอย่าหยุดนะครับเพราะว่าเพื่อนเราเดินแล้วแนวยิงจะได้พร้อมกันนะครับ แนวยิงทั้งหมดพร้อม เตรียมตัว ระวัง หมดเวลาหยุดยิง ใครยิงเสร็จแล้วใครยิงเสร็จแล้วลุกขึ้นยืนเก็บปืนใส่ซองยกเว้นช่องที่8ยกเว้นช่องที่8ที่เหลือลุกขึ้นยืนเก็บปืนใส่ซอง ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบให้ปานีตนะครับปานีตนิดนึง ดี ลุกขึ้นยืนครับเก็บปืนใส่ซองแนวยิงปรับแนว แนวยิงตรวจอาวุธ10 9 8 7ช่องที่7บรรจุยัง ชุดต่อไปครับช่องที่7บรรจุกระสุนเข้าแมกกาซีนหรือยัง ทำไมกระสุนเหลือเยอะจังเลยอะ แม็กหนึ่ง5 นัดแม็กหนึ่ง10 นัด ฮะ ใส่แล้วใช่ไหมโอเคมองเห็นเยอะ แนว